สุดยอดตลาด
ตาย
ของป่าบ้านหัวนา
ละเอียด
คือเก่าเนาะครับ มาหาเบิ่งเลาะตลาดของกินบ้านบ้านเรา
เอาหัวไหน
มาสะดุดตา
พลิกมือตัวนี้
ปลาน้ำโขงเนาะมื้อนี้
พลิกมือหัวตัวนี้
เพิ่นก็ได้มาหลากหลายปลาอยู่
อืม
มีหัวปลา อั่น ปลาบึกครับ
หัวปลาบึกหัวปลาบึก
เหลือแต่หัว ตัวไปไหนบ่รู้ละ ตัวเพิ่นเอาไปเฮ็ดกินเบิดแล้วล่ะ แต่ว่ายังแต่หัวเนาะ หัวนี่เพิ่นขายหัวละร้อยห้าสิบ
ขายขายจังได
แต่ก็มีเนื้อหลายอยู่เดะพี่น้อง
ฮะ
ยังแต่หัว
เดี๋ยวขายจังไดนี่
หัวใหญ่เดะ
ฮะเอาหัวใดล่ะ
ต้มได้หม้อหนึ่งเลยล่ะ
ฮะ
ลูกค้าเพิ่นก็กำลังสิเอาหัวหนึ่งเนาะ ผมก็สนใจอยู่
มันใหญ่โพดหัวมัน
หัวละร้อยห้าสิบ
หัวจักบาทให้หยัง
ร้อยห้าสิบเพิ่นว่า
โอ้ เนื้อหลายแท้เนาะ
ไปลองต้มเด้อครับ แซ่บแซ่บ
แซ่บหัวปลาบึก
ลูกค้าเพิ่นก็สิเอาละ
อืม
หัวประมาณเดียวกันเบิดนั่นล่ะ
สองร้อยห้า
ต้มต้มนี่จะต้มอย่างเดียวเนี่ยป้า
ตลาดเช้าบ้านหัวนาเนาะ เพิ่นมาคุมื้อครับ
เอาป่ะ ฮะเอาก็เอาเอาหัวได้ก็เอาเอาไหนอ่ะ
ปลาน้ำโขงบ้านเรา
ว่าก็มันอันนั้นก็เดียวหัวใหญ่พี่เดียว
หัวปลาบึกแม่หัวซอยโตมาเด้อเด้อนี่ จ้า สองร้อยเก้าแม่
ตัวนี้ต้องพูด
บ่เอิญจ้ะบ่เอิญใหญ่คุ้งหอนบ่ได้แกะ